ดีครับผมมิกนะครับจากช่อง DTCH นะครับเนาะ วันนี้ก็อาจจะแปลกๆนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็อยากจะมาพูดถึง อ่าละกันนะครับว่าการเดินทางของการทำคลิปวิดีโอของผมเนี่ยก็ มาสักระยะหนึ่งปีใช่ไหมครับแล้วก็ประเด็นอีกสำคัญคือวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญกับผมมากๆเลยครับก็คือเป็นวันอ่าที่สามสิบเอ็ดนะครับเนาะก็เป็น อีกวันหนึ่งคือวันสิ้นปีแล้วครับเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เป็นวันปีใหม่ของ สองพันยี่สิบสี่ นะครับเนาะแล้วก็จริงๆผมก็ไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรดีครับสำหรับในการทำคลิปในวันนี้แต่ผมก็จะพูดคร่าวๆว่าเออ จุดประสงค์ของการทำคลิปนี้ผมเพื่อขอบคุณทุกคนแล้วกันนะครับที่ผ่านมาถึงจุดตอนนี้ได้นะครับเนาะก็เป็น ระยะเวลาประมาณสักหนึ่งปีได้ครับที่ผม ทยอยทำคลิปมาสร้างสรรค์มานะครับเนาะก็ยังไงมันก็เป็นจุดเล็กๆน้อยๆที่ผมแบบใช้ความสามารถแล้วก็ใช้ความชอบในส่วนตัวละกันในการเล่นเกมของผมเนี่ยมาถึงจุดนี้ได้เนาะแต่อีกสิ่งสำคัญนี่ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่จนมาถึงจุดนี้ได้คืออาจจะเป็นช่องเล็กๆช่องนึงที่แบบไม่ได้กะจะหวังอะไรมากมายครับคือจุดประสงค์ของการทำช่องวิดีโอของผมเนี่ยหลักคือมันเป็นงานอดิเรกจริงๆคือแบบผมเป็นคนนึงที่ชอบเล่นเกมแล้วก็เป็นประเภทที่ชอบแบบอ่าต้องการ community หรือว่าข้อมูลการสื่อสารหรือว่าต้องการแบบคนที่คอยสามารถช่วยเราเล่นได้หรือว่าแชร์ประสบการณ์ต่างๆได้เนี่ยจนผมเกิดอยากจะทำช่องนี้ขึ้นมา สมัยแรกๆที่ผมเล่นเกมจริงๆผมก็อาจจะเป็นเจ้า Seven Knights แล้วกันนะครับที่ผมแบบเล่นตั้งแต่สมัยนั้นจริงๆเนาะก็อาจจะมีปะปลายของเกมอื่นมากครับหรือว่าตอนช่วงนั้นผมก็อยู่โรงเรียนเก่านะครับแล้วก็อาจจะมีคลิปแบบอ่ะสมัยนั้นที่เราแบบไว้ละอ่อนนะเอาจริงอ่ะหลักๆคือเป็น Seven Knights หลักๆนะครับแต่ด้วยระยะเวลาหรือว่าของตัวค่ายมันเนี่ยก็ทำการปิดเกมนี้ไปนะครับในสุดผมก็อ่า เรียกว่า ยังไงดีมันก็แบบเหงาๆนะคือมันไม่มีเกมดักให้เราเล่นนะจนปัจจุบันของผมเนี่ยก็ทำคลิปเกมมาเรื่อยๆครับเนาะจนก็มาทำเกม One Punch Man แล้วกันคือ One Punch Man เนี่ยอย่างที่ผมบอกคร่าวๆแล้วแหละตั้งแต่เริ่มแรกๆนะคือว่าเออเนี่ยผมเนี่ยก็เล่นมาสักพักนึงแต่ว่าไม่เคยทำคลิปจริงจังเลยอะไรประมาณนั้นผมก็เลยมาอัปโหลดลงคลิปนะครับประมาณช่วงสักประมาณเดือนแปดเดือนเก้าเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนั้นหรือว่าประมาณเดือนสิบเอ็ดเนี่ยครับถ้าผมจำไม่ผิดเนาะช่วงนั้นก็จะเล่นเซิร์ฟเวอร์ห้าหนึ่งห้าจนปัจจุบันผมก็เล่นเซิร์ฟเวอร์นี้อยู่นะอ่ะแล้วก็มีเกมปรับปลานะครับพวก Black Clover บ้างครับอย่างปัจจุบันผมก็ทำการเล่นอยู่นะครับเนาะก็เป็นอีกช่องทางนึงหรือว่าอีกเกมนึงผมก็พยายามทยอยอ่าเสพเนื้อหาของเกมมันนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ทำบ่อยเท่ากับ One Punch Man แล้วกันนะครับเนาะอืม ซึ่งคร่าวๆในจุดนี้คือผมก็พูดจากใจอีกรอบนึงครับว่ายังไงผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับนะครับที่ผ่านมาผ่านเหตุการณ์ต่างๆมาผ่าน moment อะไรต่างๆทั้งชีวิตของผมในเรื่องของการชีวิตส่วนตัวมากอาจจะเจอมรสุมในเรื่องของการอ่าเป็นโรคบ้างในส่วนตัวนะจริงยังไงผมก็อาจจะมีคลิปประมาณเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะแล้วก็ปีใหม่อย่างเงี้ยผมก็ขอให้ทุกคนนะครับดูแลตัวเองสุขภาพร่างกายด้วยนะครับเนาะก็ใครไปเที่ยวยังไงยังไงก็เดินทางปลอดภัยนะครับเนาะอืมยังไงก็อย่าลืมครับคอมเมนต์อย่างสุภาพเนาะแสดงความคิดเห็นหรือว่าแสดงความอวยพรกับผมได้นะครับยังไงก็ Happy New Year นะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ